รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วนะคะ รายงานตัวในยามเช้าตรู่แบบนี้แน่นอนเจอหน้าเราสองคน
ค่ะ
ข่าวสารด้านการเกษตรมีมาฝากองค์ความรู้ต่างๆมากมายเลยค่ะ
อืม
ช่วงแรกนะคะ พาไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ที่แปลงนาสาธิตบ้านบ่อ ตำบลธัญญา อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นำส่วนราชการและเกษตรกรในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมลงแขกดำนาในแปลงนาสาธิต โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้มีโครงการนำร่อง หมู่บ้านปลอดการเผา กิจกรรมดำนาแปลงสาธิต หลังจากที่ได้มีการเก็บเกี่ยวข้าวจากแปลงนาสาธิตดังกล่าวไปแล้วในรอบนาปรังเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างของนาปีและนาปรัง ถึงวิธีการทำนาในแต่ละรอบ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวนอกจากเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาเกษตรอินทรีย์แล้ว ยังได้เห็นถึงการเกิดมลพิษ หมอกควันจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาตอซางข้าวในนา ซึ่งส่งผลให้เกิดหมอกควัน ฝุ่นละออง ระบายออกสู่ชั้นบรรยากาศ ส่งผลต่อสภาพแวดล้อม และสุขอนามัยของประชาชน รวมไปถึงส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพการเกษตร ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของดินที่เสื่อมสภาพและขาดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ผลผลิตที่ได้รับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งกิจกรรมแปลงนาสาธิตปลอดการเผา นอกจากจะเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกหน่วยแล้ว ยังเป็นการสร้างความตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่เกษตรกร รวมทั้งยังเป็นการนำเสนอทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผา ดังนั้นจึงมีโครงการแปลงนาสาธิตปลอดการเผา เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบผลด้วยการทำนาแบบเผาและไม่เผาตอซัง ซึ่งจะได้นำผลลัพธ์ทั้งต้นทุนการผลิต ผลผลิตที่ได้นำมาเสนอเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือแก่เกษตรกรในจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ได้รับทราบและนำไปปรับใช้ในแปลงนาของตนเอง จากการทดลองในครั้งแรกพบว่ามีการลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรในเรื่องต้นทุนที่ลดลง ผลผลิตก็เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะมีการทดลองซ้ำอีกเป็นระยะเพื่อดูความสมบูรณ์ของดินและอินทรีย์วัตถุในดินต่อไป จังหวัดระนองมีพื้นที่ลาดชัน ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูน มีแหล่งน้ำจากป่าต้นน้ำ ฝนตกชุกที่สุดของประเทศ หรือที่รู้จักกันในนาม เมืองฝนแปดแดดสี่ อากาศดี เหมาะสมสำหรับการปลูกมังคุดคุณภาพ และฤดูกาลให้ผลผลิตไม่ตรงกับพื้นที่อื่น มังคุดจะมีลักษณะเฉพาะ รูปทรงกลม ผลโต ผิวมันสวย รสชาติหวานนำอมเปรี้ยว ไม่เป็นเนื้อแก้ว และไม่มียางไหล ผิวมัน กลีบเลี้ยงหนาเขียว เมื่อสุกผลดำแต่กลีบเลี้ยงยังเขียว เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ เกษตรกรตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่มังคุด ตำบลลำเลียง มีสมาชิก ห้าสิบสาม ราย ครอบคลุมพื้นที่ สามร้อย ไร่ เป้าหมายเพื่อผลิตมังคุดคุณภาพ และรวบรวมผลผลิตเพื่อประมูลส่งออก และแปรรูปผลผลิตมังคุด เช่น น้ำมังคุด มังคุดกวน ไอศครีมมังคุด มังคุดแช่อิ่มอบแห้ง แยมมังคุด จำหน่ายในร้านขายของฝาก
ก่อนหน้านี้ครับเรา เรารวมตัวกันแบบหลวมๆนะครับหลังจากเราเข้าแปลงใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราให้สมาชิกได้รู้จักในการ ทำคุณภาพมังคุด ทำให้เกรดส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้สมาชิกเนี่ยเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นไปด้วยครับเรารวมตัวกันขายมันทำให้เราได้ราคาครับ แล้วก็เราแยกเกรดชัดเจนพ่อค้าก็ได้ซื้อ ผลมังคุดที่มีคุณภาพราคาก็สูงกว่าท้องตลาดโดยทั่วไปครับ เอ่อตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็หลังจากที่ว่าเราเข้าระบบแปลงใหญ่เนี่ยเราลดต้นทุนอยู่ที่ ไร่ละ สองพันแปดร้อย นะครับกลุ่มเราเนี่ยตอนเข้าแปลงใหญ่ใหม่ๆเนี่ยเราได้ มาตรฐาน จี เอ พี อยู่ที่ สิบหก รายนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ สามสิบห้า ราย และต่อจากนี้ไปเราก็จะทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกแปลงใหญ่ทั้งหมดนะครับผมมองว่าถ้าเรามาประมูลเนี่ย ราคาเนี่ยจะดีกว่าท้องตลาด ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แน่นอนนะครับ เกษตรจังหวัดนะครับส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยรู้จักการใช้ธาตุอาหารเสริมมาช่วยในการแก้ไขปัญหา เนื้อแก้วยางไหลโดยการใช้พวก ธาตุอาหารเสริมมาช่วยในการทำให้ ผลของพืชเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ทำให้แก้ปัญหา พวกเนื้อแก้วยางไหลได้พอสมควรนะครับมังคุดเนี่ยมันเป็นพืชที่ต้องทำให้เครียด ทำให้กระทบแรงนะครับ ของเราเนี่ยถ้าว่า ช่วงจะให้มังคุดออกดอกเนี่ยเราก็จะทำให้มันเครียดโดยการแกล้งให้เขาเนี่ยขาดน้ำนะครับโดยการกวาดโคนให้แห้งนะครับแล้วก็ ไม่ให้น้ำเลยนะครับ ออพอมังคุดเริ่ม ก้านใบเริ่มเหี่ยวนะครับเราก็ให้น้ำเขา เหมือนกับทำให้เขาช็อกน้ำนะครับเขาก็จะออกดอกทันทีเลย ของกลุ่มผมเนี่ยครับเรามีอยู่ สองอย่างด้วยกันที่เราทำก็คือหนึ่ง ขายมังคุดผลสดนะครับโดยการประมูลนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าประมูลได้นะครับส่งออกต่างประเทศเนี่ยเรามีจีนเวียดนามนะครับหลักๆแล้วก็มีไต้หวันนะครับ
ผลผลิตมังคุดของระนองนะครับมีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มในของกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ซึ่งมีอยู่ สิบกลุ่มนะครับสิบกลุ่ม ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิบอำเภอนะครับในการส่งเสริมการพัฒนาเรื่องมังคุดนะครับก็มีการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้กระบวนการบริหารจัดการ เพื่อที่จะให้ เกษตรกรสมาชิกนะครับได้รู้ตัวเองว่าทำอย่างไรให้เกิดการลดต้นทุนทำอย่างไรให้เกิดการเพิ่มผลผลิต ทำอย่างไรให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น และทำอย่างไรที่จะขยาย ช่องทางการตลาดให้กว้างขวางมากขึ้น แปลงใหญ่ของที่นี่นะครับอย่าง ปีนี้นะครับเขา เข้าร่วม โครงการยกระดับแปลงใหญ่นะครับด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาด ซึ่งขอประมาณสนับสนุนมาสามล้านบาทนะครับก็ เป็นการยกระดับเพื่อต่อยอดการพัฒนาของ กลุ่มเองนะครับในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์การแปรรูปนะครับเพื่อแล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆครับเพื่อได้รับรองมาตรฐาน ที่นี่ก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วสมาชิกนะครับแต่ว่าในส่วนของลุงในโรงงานแปรรูปก็ต้องทำมาตรฐานให้ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี เพิ่มขึ้นครับ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่าฟาร์มบุ๊กแต่ว่าเขาทำอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ